มากับผู้ร่วมเดินทางคนนี้เลย วันนี้ก็จะพาแม่เนี่ยมาเดินดูห้างนี้อีกครั้งหนึ่งนะ แม่อยากได้ผ้าเช็ดตัวแบบไทยนะคะ หาไม่ได้สักที
ก็คือใส่คลุมอาบน้ำได้เลย <laughs> ถึงคอเลย
ดูดิรีวิวการดูลายมือซะหน่อย นี่ภาษาตุรกีล้วนๆก็ถือว่าตอนนี้คนเยอะแล้วนะ ตอนช่วงโควิดที่เจมาคือไม่มีคนเลยนะคะปักกลางถนนแบบนี้เลยนะ ใครไม่ชินทางก็ต้องระวังนะคะ ขับรถ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel Utka J ค่ะ channel ที่จะพาทุกคนไปรู้จักและหลงรักตุรกีนะคะ วันนี้นะคะเจก็มากับผู้ร่วมเดินทางคนนี้เลย แม่แดง และอีกคู่หนึ่งเพื่อนสาวเพื่อนนิดนึงนิดนึงนี่ก็พาเพื่อนสาวอีกคนคนไทยอีกคนนึงนะมาเที่ยวด้วยกันนะคะ เราก็พาแม่มาห้างชายแดนอีกครั้งนะ เจเคยทำคลิปรีวิวห้างนี้ไปแล้วนะคะ ตอนช่วงประมาณสถานการณ์โควิดนะคลิปแรก ๆ เลยเพื่อนๆไปหาดูได้นะคะ วันนี้ก็จะพาแม่เนี่ยมาเดินดูห้างนี้อีกครั้งหนึ่งนะ ทีนี้มาเดินดูหลังสถานการณ์โควิด มาดูกันว่ามันจะครึกครื้นอะไรยังไงแค่ไหนนะ ไปช้อปปิ้งกันเลยค่ะ แม่เข้าร้านเสื้อผ้าไปแล้วนะคะ โอ้ยซื้ออย่างนี้ดีไหมโอ้ยเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ถูกแล้วอะสมัยก่อนแบบถูกกว่านี้อะดูก่อนมาส่องเสื้อผ้าคนท้องที่นี่ ยาวมาก เกงยาวเกิน มี250 เทประมาณ500 บาท เดี๋ยวนี้เสื้อผ้าราคาแพงขึ้นนะคะ ก็เก๋ๆนะเป็นยีนอะแล้วก็เป็นที่คลุมท้อง อันนี้เป็นเกงคลุมท้องเลยนะ มันก็จะใส่สบายมาก ของเจมีอยู่2ตัว ระวังระวัง สวยยาวมาก
อืม ตัวใหญ่ยาวมากคุณแม่
อย่างนี้ก็คือ200ลิราก็ประมาณ400 บาทเนาะ ก็ไม่แพงไม่ถูก
ราคาดีงาม โหอันนี้คือแบบไซส์ใหญ่มาก สำหรับคนอ้วนท้องเนาะ
ต้องใส่ตั้งแต่ตรงเนี้ย ต้องใส่ตั้งแต่ตรงนี้
ก็คือใส่คลุมอาบน้ำได้เลย <laughs> ถึงคอเลย
แม่อยากได้ผ้าเช็ดตัวแบบไทยนะคะหาไม่ได้สักที <laughs> เอาผ้าห่มไปเช็ดไป <laughs> ชอบปะล่ะ
ไม่อันนี้พอซักแล้วมันก็ไม่ฟูขนาดนี้มันเช็ดตัวได้
ได้ได้ห่ม
ก็ได้ถ้าใจเราได้คือทุกอย่างได้หมดแหละ <laughs>
ของข้างนะก็ห่มเลยโอ้โอเค
เออ แต่ผ้าเช็ดตัวตุรกีมันไอ้นี่นะมันใหญ่จริงๆคมหมดมีหมอนข้างตุรกีแม่ก็จะหาหมอนข้างก็ได้เท่านี้
แม่อยากได้หมอนข้างค่ะแต่แม่ได้มาแค่นี้ค่ะบางๆนะคะแม่ไม่รู้จะนอนยังไงละ
<laughs> เออ ต้องซื้อไป3อันมัดรวมกัน ชุดเด็กที่นี่น่ารักมากเลย โอเคระหว่างรอแม่นะคะซื้อของเราก็ออกมานั่งดูลายมือ นี่เพื่อนจะดูลายมือเดี๋ยวดูดิรีวิวการดูลายมือซะหน่อยอันนี้นะคะแล้วก็ หยอดเหรียญ2ลีล่าแล้วก็เอาลายมือเข้าไป เอามือเข้าไป
เอามือเข้าไป
ใช่ไหม ทุกคนช่วยกันอ่านช่วยกันแปลว่า <laughs> เอามือเข้าไปถูกไหม
ตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวนี่ข้างล่างข้างล่างหยอดข้างล่างโอเค2ลีล่านะ
หยอดแล้วก็เอามือเข้าไปใช่ปะไม่รู้มือข้างไหนเนาะ
เราเอา2 ลีล่า ข้างไหนก็ได้เอาไปเถอะ
อ่ะ
มันทำงานหรือเปล่า อ๋อเขาปิดนี่เธอต้องมาเสียบเครื่องก่อน
โอ้ใครมา
เธอต้องมาเสียบอ๋อเสียบ โอ้ยทุกคน
ขอแป๊บนึงนะ
อันนี้คือเครื่องดูลายมือนะคะแล้วเราก็จะดูลายมือปัญหาคือมีคนมาตั้งน้ำชาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ถอดปลั๊กเราออกไป เราก็เลยจะขอเขาถอดปลั๊กหรือยังไงหรือจะรอให้เขาเดือดก่อน
มันจะร้อนไหมเนี่ย
เราถอดปลั๊กก่อนก็ได้เพราะว่าเรามาให้เงินเขานะ เอาออก
แป๊บนึงนะคะ
ใช่เรามาไอ้นี่เรามาให้ตังเขาดูสิ เอเวต
มีดักอะ
อ๋อ
ไง
แล้วมาบอกทำไม
แบบนี้เหรออะไรยังไง
อันนี้แหละนี่แหละ อันนี้เขาดูหน้าว่าวะเราตัวสูงไม่ถึง เอามือเข้าไปค้างๆหน่อยค้างๆหน่อย
เอออะไรสักอย่างเนี่ย
ช้าๆค้างๆเดี๋ยวมันออกมาเดี๋ยวมันออกมา
อ่า
หมอกำลังดู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ไง
เงิน
อันนี้คืออะไรวะใบเสร็จหรือว่าอ๋อนี่นี่นี่
นี่คือดวงเราเหรอ
อันนี้คือดวงที่เราเสียบมือเข้าไปภายใน3 วิ
แค่ไหนเหรอลงอ๋อ
เอออ่ะเอา แล้วเราก็กลับไปเสียบให้เขาเหมือนเดิม
โอเคได้มาแล้ว
เออได้มาแล้วนะจ๊ะนี่ภาษาตุรกีล้วนๆดูสิเราต้องใช้ Google Translate แปลเอานะคะนี่คือวิถีของคนไทยในตุรกีนะคะจะทำอะไรก็ต้องพกพา Google Translate มาด้วย
ดูเนาะดูดวงจะว่าไงโอ้ย
โชว์เป็นตัวอย่างหน่อย
ดวงเนี้ยมีกินตลอด
นี่ก็จะแปลเป็นภาษาไทยแล้ว
ความรักและ
ข้างหลังเจจะเป็น food court
เอารถที่ดีเพิ่มทางยาก็น่าจะ
food court ก็ถือว่าตอนนี้คนเยอะแล้วนะตอนช่วงโควิดที่เจมาคือไม่มีคนเลยนะคะไม่มีเก้าอี้แล้วก็ไม่มีคนเข้ามาตอนนี้ถ้าเกิดเราดูอ่ะก็คือมีคนรัสเซียมีคนต่างชาติอ่ะเข้ามาช้อปปิ้งถือถุงกันแบบว่าเริ่มเทิมเลยนะถือถุงแบบเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเยอะมากเลยนะคะ
นี่มีร้านนะ
ร้านทางนี้ก็เงียบๆหน่อย เข้าไปดูร้านนี้ไหม
พอจะเข้าไปดูก็เอ๊ะเราจะซื้ออะไรว่าเราไม่
อ๋อน้ำอุ่นไอ้ที่ใส่น้ำร้อน
เออ
79โหแพงว่ะ
อุ๊ย
80 เท160 บาท
ดูนางมันร้ายไปเปล่า
ล่ม แปรงก็เยอะแยะ120อ๋อสบู่แพ็กเกจจิ้งน่ารักมากเลย หอม นี่นะคะสารพัดสบู่นมแพะนมลา แตงโม อาดิดาสก็มีนะจ๊ะ แถวนี้ก็จะแบบเป็นแนวลดราคาเนาะเสื้อผ้า นี่เขาก็มีภาษาตุรกีนะ ภาษารัสเซีย ภาษาจอร์เจียนะคะ บริการนักท่องเที่ยว ร้านรองเท้า รวมๆกัน ร้านนี้นะก็เป็นหลายๆแบรนด์รวมๆกัน ทั้งของตุรกีแล้วก็แบรนด์นอกก็มี Adidas Nike นี่นะคะเราก็มาเดินช้อปปิ้ง ปรากฏว่าเจ๊ก็ไม่ได้อะไรเลยสักอย่าง <laughs> ก็มาเดินออกกำลังกายแล้วกัน เป็นวันว่างๆของสาวไทย3คนนะคะ นี่กำลังจะกลับไปที่โฮป้านะ จากโฮป้ามาที่นี่นะคะ ก็นั่งรถตู้ประมาณ 15-20 นาทีเองนะ ไม่ไกล แล้วก็จากตรงนี้ไปด่านชายแดนจอร์เจียนะคะ ก็ประมาณ 10 นาทีนะ ไม่น่าจะนานกว่านี้ ได้ประมาณ 10 นาที ใครที่แบบกำลังจะไปจอร์เจียแวะกินข้าวอะไรก็มาห้างนี้ก่อนก็ได้นะคะ ช่วงนี้ก็เริ่มคึกคักแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะนั่งรถตู้กลับนะคะแม่ บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายค่ะ แม่ได้ผ้าห่มไป1ผืนนะคะ พยายามหาหมอนข้าง <laughs> ไม่มีหมอนข้าง
ประเทศนี้มันไม่ใช้หมอนข้าง
<laughs> ประเทศนี้เขาไม่มีหมอนข้างนะจ๊ะทุกคน ใครติดหมอนข้างก็หิ้วมาด้วย
น้องก็ติด น้องก็ติด
ติดเหมือนกันใช่ไหม โอเค
ใช่ใช่
วันนี้ไปแล้วนะคะมาเป็นคลิปสั้นๆ
ใช้หมอนหนุนกอดตรงหาง
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ป้ายนี่เขาปักไว้ตรงถนนเลยนะทุกคน ขับรถถ้าใครเช่ารถขับนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึง แต่เขาอย่าไปถ่ายมันคือป้ายอะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน คือป้ายให้ระวัง น่าจะเป็นสำหรับว่าให้จอด สำหรับรถประจำทางเท่านั้น คือปักกลางถนนแบบนี้เลยนะ ใครไม่ชินทางก็ต้องระวังนะคะ ขับรถตอนกลางคืน อันนั้นยิ่งแล้วย่าเห็นไหม กลางถนนแล้วอะตรงนั้นอะ
พอเล่นค่ะ
อ๋อ